สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะกับรายการแจ็คเก็ตแฟชั่นคุณผู้หญิงนะคะตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ สี่สิบบาทจ้า เป็นรายการแจ็คเก็ตแฟชั่นหรือว่าจะเป็นสูทแฟชั่นก็ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
นะคะราคา ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าจากกลุ่มออฟฟิศกลุ่มทำงาน
ได้ค่ะ
กลุ่มราชการหรือกลุ่มวัยรุ่นนะคะคุณลูกค้าจ๋าสามารถใส่ด้วยกันได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ลูกค้าจ๋าใส่ออกงานได้ใส่ทำงานได้อยู่ในนี้ใส่คลุมให้ดูสุภาพก็ได้ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำเลยกระสอบนี้ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ต้นทุนต่อตัว ห้าสิบ บาทค่ะ ลูกค้าที่แบบว่าขายแนวแฟชั่นผู้หญิงอยู่แล้ว ขายเดทอยู่แล้ว เอาไปจับ mix จับ match กันได้นะคะ
ใช่ค่ะเอาไป match ไปคู่กันได้เลยค่ะคุณลูกค้าจะเอาเกงสแลกไปด้วยหนึ่งกระสอบ
ได้เลย ได
นะคะหรือ้ ว่าจะเอาเป็นสูทคุณผู้หญิงสีดำล้วนอีกหนึ่งกระสอบคุณลูกค้าจ๋าตอนนี้สูทคุณผู้หญิงมีโปรด้วยนะคะโปรราคาพิเศษสำหรับคุณลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคนะคะคุณลูกค้าจ๋าแต่ตอนนี้เอารายการนี้ไปก่อนนะคะกับแจ็คเก็ตแฟชั่นสูทแฟชั่นนะคะราคา
ค่ะ ค่ะ
ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ อุ๊ย อันนั้นป้ายห้อยมาเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำเลยเป็นอีกหมวดที่ขายดีนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำตัวนี้ด้วย ใส่ได้ทั้งผู้ใหญ่ ใส่ได้ทั้งวัยทำงาน ใส่ได้ทั้งวัยรุ่น ลูกค้าจ๋าแต่เรื่องไซส์ขออนุญาตไซส์ S ไซส์ M นะคะ
ใช่ค่ะไซส์ประมาณไซส์เล็กๆนิดหนึ่งนะคะไซส์ประมาณ
ซาร่า ค่ะ
เอส เอ็ม นั่นเองถ้าอยากได้ L ตัวนี้จะไม่ค่อยมีนะคะแต่ว่าจะมีค้ามาบ้างนะคะเรื่องโทนสีก็ค้า
ค่ะ ค่ะ
เรียบๆโทนสีเรียบๆหรือจะเป็นลวดลายลายมินิมงนิโมนะคะคุณลูกค้าจะมีมาหมดเลยเรียบๆหมายถึงเขียวส้มแด
ค่ะ ค่ะ
งดำนะคะหรือจะเป็นชมพูนะคะหรือว่าจะเป็นโทนสีฟ้านะคะมีมาหมดเลยเอาง่ายๆเรียบก็มานะคะโทนสีที่สดใสก็มีนะแต่ยังราคาเท่าเดิม
ค่ะ มาค่ะ มีค่ะ
ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะอยากได้ส่วนลดที่เพิ่มเติมแนะนำเป็นสี่กระสอบนะคะได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราด้วยระบบสมาชิกค่ะคุณลูกค้าจ๋าเป็นแล้วเป็นเลยไม่มีวันหมดอายุนะคะ
ใช่ ค่ะ ลูกค้าจะแนะนำแนะนำเลย จะซื้อให้ครบยอด สองหมื่น นะคะ ก็ได้นะ ได้เป็น อ่า ได้เป็นสมาชิกด้วย ได้ส่วนลดด้วยนะคะ หรือว่าขายอยู่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า เรามีเซ็ตราคาส่งให้เผื่อลูกค้าท่านไหนที่ขายประจำนะคะ อยากได้เยอะนะคะ ลูกค้าจ๋ายิ่งซื้อเยอะ ยิ่งมีราคาลดเยอะนะคะ
ใช่ ค่ะทรงน้ำตาลสไตล์แบบนี้บ้างค่ะสีน้ำตาลแบบนี้เข้ารูปเข้าทรงนะคะแบบนี้อาจจะมีเป็นแฟชั่นค่ะเป็นกระดุมสองเมตรสามเมตรนะคะบางตัวไม่มีเป็นกระดุมนะคะเป็นแฟชั่นแบบเป็นคลุมนะคะเป็นแจ็คเก็ตแฟชั่นคุณผู้หญิงนะคะใส่กันแดดได้ดีเลยหรือจะใส่ใน้ออฟฟิศก็ได้อากาศเย็นๆนะคะหรือว่าจะเป็นกลุ่มวัยทำงานที่ชอบอันดับหนึ่งเลยแล้วก็เป็นแฟชั่นที่ทันสมัยด้วยนะคะคุณลูกค้าจะเป็นตั้งแต่
ค่ะ ได ได้ ค่ะ
เป็นแฟชั่นเหมือนที่แจ้งกระดุมหนึ่งเมตรสองเมตรนะคะแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อแต่ถ้าเป็นเรื่องแบรนด์อาจจะเป็นแบรนด์เฉพาะกลุ่มของแจ็คเก็ตแฟชั่นขออภัยลูกค้าด้วยสำหรับเรื่องแบรนด์แต่ถ้าสนใจกระสอบนี้ค่ะคุณลูกค้าจะ
ค่ะ ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะบางตัวนะคะลูกค้าจ๋าเขามีกระดุม spare แบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะบางตัวก็มีเป็นรองบ่ามีคะมาอยู่ในนี้เลยเอาไปคัดแยกทำราคาที่แตกต่างกันได้อันไหนเป็นสูทที่แบบว่าใส่สำหรับทำงานนะคะขายอีกราคาหนึ่งอันไหนเป็นกึ่งแฟชั่นขายอีกราคาหนึ่งได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะเอาง่ายๆก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดของลูกค้าด้วยนะคะว่าอยากขายเป็นทรงสไตล์แบบไหนยังไงแต่ถ้าสนใจกระสอบนี้ได้ตามรีวิวนี้ทุกตัวค่ะคุณลูกค้าจะหยิบไปหนึ่งตัวสองตัวไม่มีแน่นอนเพราะว่าของเราเป็นรูปแบบบริษัทนั่นเองคุณลูกค้าจ๋าวันนี้วันที่สิบสองแล้วนะคะสิบสองเดือนหกหรือเดือนมิถุนายนของเรานะคะมิถุนาคมไม่ได้นะต้องยนนะอ่าเดือนหกของเราค่ะคุณลูกค้าจ๋าเรามาถึงกลางปีอีกแล้วนะ
ค่ะ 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 ใช่
เร็วเนาะ
เร็วจริงค่ะ
เร็วมากคุณลูกค้าจ๋า
เพิ่งปีใหม่เพิ่งสงกรานต์ไป
เพิ่งสงกรานต์ไปเมื่อสักแวบๆนี้มาใหม่อีกแล้วนะคุณลูกค้าจ๋าเดือนนี้เดือนหกแล้วเจ็ด
ค่ะ แบบแบบ
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองย่างเข้าเดือนหกตอนนี้หกแล้วนะฝนก็ตกพรำพรำตอนนี้ฝนตกค่ะคุณลูกค้าจ๋าฝนจะตกฟ้าจะร้องนะคะยังไงก็ได้นะคะบริษัทบัคของเรานะคะมีหลากหลายรายการอยากหาอาชีพเสริมอยากมีรายได้ที่เพิ่มเติมนะคะคุณลูกค้าจ๋าฝากไว้ด้วยนะคะกับรายการนี้หรือเป็นรายการอื่นๆนะคะ
ฝนก็ตก ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะบัคของเรานะคะเป็นบริษัทที่นำเข้าเสื้อผ้ามือสองมานะคะลูกค้าจ๋าอยากดูหมวดไหนอยากดูรีวิวอะไรเพิ่มเติมลูกค้าจ๋าสามารถนำเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้า Facebook ไป add ไลน์คุยกับพนักงานโดยตรงได้หรือลูกค้าสะดวกเดินทางมาที่บริษัทมาดูสินค้าตัวอย่างก่อนตัดสินใจซื้อก็สามารถได้เหมือนกันค่ะลูกค้าจ๋าสามารถเข้ามาได้ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะอุ้ยตัวนี้สวยเลยค่ะ
สวยจัง
แฟชั่นจ๋ามากน่ารักมาเลย
ค่ะ
โทนสีเรียบๆนะคะโทนสีโดดๆนะคะหรือจะเป็นโทนสีดำนะคะแบบนี้ก็ได้จะกึ่งสูทจะกึ่งแฟชั่นเป็นรหัสนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นรหัสนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะเป็นหมายถึงเป็นกลอสนะคะแล้วก็กลอสตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะคะแบบนี้มีติดมาเอาง่ายๆคุณลูกค้าจ๋ามีตั้งแต่โทนสีเรียบๆเป็นกงเป็นกลอสมีมาหมดนั่นเองนะคะสนใจก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
F ได้เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋า เอฟ เอฟ ด่วนๆได้เลยจ้า
ใช่ค่ะ ถ้าชอบกระสอบรีวิวสามารถ ซี เอฟ กระสอบรีวิวได้หรือรับเป็นกระสอบใหม่ไปลุ้นเองก็ได้ แต่ถ้าซื้อครบยอด สองหมื่น ได้ส่วนลดทันทีค่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะ ได้เป็นสมาชิกกับบัคด้วย ข้อดีของการเป็นสมาชิกบัคนะคะ ลูกค้าจ๋าของเรามีรายการโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าในแต่ละเดือนหมุนเวียนกันไปนะคะ
ใช่ค่ะสีฟ้าแบบนี้ก็มาค่ะคุณลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นโทนสีเทาค่ะ คุณลูกค้าจ๋าสีเทาเรียบๆแบบนี้ก็ดี หรือจะเป็นดำค่ะ
ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าดำกลุ่มแบบทำงานนะคะ โทนสีเรียบร้อยเรียบร้อยนะคะดำเรียบๆแบบนี้ก็ได้ เอาง่ายๆ คุณลูกค้าจ๋าจะโทนสีอะไรได้หมดเลย แต่ถ้าคุณลูกค้าสนใจกระสอบนี้นะ ได้ตามรีวิวนี้ทุกตัวนะคะ คุณลูกค้าจะเน้นย้ำเรื่องไซส์อีกรอบ ไซส์จะอยู่ประมาณไซส์ S ไซส์ M นะคะ ไซส์ของบ้านเราทั่วๆไปนะ แต่ว่า L จะไม่ค่อยมีนะ คุณลูกค้าจ๋าไซส์ L ไม่มี หรืออยากได้ดำล้วนตัวนี้เรามีเป็นดำล้วนนะคะหรือว่าไม่ได้ขายเป็นแนวแจ็คเก็ตแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เรามีเป็นมี hood คุณผู้ชาย คุณผู้หญิง หรือจะเป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์ ช่วงนี้คุณลูกค้าจ๋าเดือนหกแล้ว
ค่ะ
เหลือไม่กี่เดือนก็เข้าปลายฝนต้นหนาว
ค่ะ
นะหกเจ็ดแปดแปดนี่เริ่มไม่ใช่แปดแล้วต้องเจ็ดนะ ต้องเดือนหน้านะ
ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋ามิถุนากรกฎานะ สิงหานี่ก็เริ่มสตาร์ทได้แล้วนะ อากาศเริ่มจะแบบถ้าหมดฝนปุ๊บบ้านเราส่วนมากจะอากาศหนาวนะคะจะปรับเปลี่ยนฤดูจากฝนเป็นหนาวนะคะแนะนำเป็นเซตกันหนาวของเราค่ะ คุณลูกค้าจะซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะเน้นย้ำค่ะ คุณลูกค้าจะให้เน้นย้ำที่คุณภาพเกรดเอนะคะ
ใช่ค่ะ อุ้ยตัวนี้สวยค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ต้นทุน ห้าสิบ บาทเท่านั้นต่อตัว บางตัวลูกค้าเอาไปขาย สองสามร้อย ได้เลยนะ อยู่ที่กลุ่มตลาดของลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ประมาณการนะคะ เรื่องรายละเอียดยังไง เดี๋ยวให้คุณลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบค่ะ ขออนุญาตทวนรายการค่ะสำหรับรายการนี้เป็นรายการแจ็คเก็ตแฟชั่นสูทแฟชั่น คุณผู้หญิงค่ะสีสัน เป็นงานญี่ปุ่นนะคะล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้น ห้าสิบ บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ฝากไว้อีก สอง ช่องทาง คือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะ สำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ